เพื่อนๆวันนี้เราตื่นเต้นมากเลยเนื่องจากว่ามีจดหมายจาก Google AdSense มาถึงเราเนาะแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดก็เนี่ยแหละเดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมกันเลย ก็หน้าตามันจะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ Google AdSense ที่ถ้าสมมติว่าเราทำเงื่อนไขทำช่อง YouTube ผ่านมีคนติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็มีคนดูครบ สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ในการที่จะ เหมือนกับค่าโฆษณาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออทีนี้เราก็จะมาเปิดพร้อมๆกับเพื่อนๆเลย จะไปดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันเนาะไป เขาบอกว่าให้ตัดขอบออกก่อนนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวเราตัดขอบ อันนี้เราใช้เวลารอประมาณ ครึ่งปีนะคะ ประมาณหกเดือน คือจริงๆอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะเราได้ตั้งแต่ เราได้รับสิทธิ์ในการเข้าข่ายตั้งแต่ ช่วงเดือนปลายปีที่แล้วนะคะ ก็ประมาณช่วง สิ้นปีเลย สามสิบธันวา สามสิบเอ็ดธันวานะคะ ช่วงนี้ของปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ก็วันที่อัดคลิปนะคะ เป็นวันที่ สิบห้า มิถุนา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ จะเปิดแล้วนะคะ ติ๊งๆแต่ว่าขออนุญาตเบลอรหัสเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็น จดหมายส่วนตัว ที่แบบว่าเขาบอกว่าห้ามบอกรหัสใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ คือโดยคร่าวๆ อันนี้เราทำมาประมาณหนึ่งปีแล้ว ก่อนหน้านั้นเราหยุดไปหนึ่งปีนะคะ แต่ก็ก็คือวันนี้ พอได้พินได้จดหมายมาเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากแบ่งปันเพื่อนๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่ทำช่อง YouTube แล้วก็แบบว่ารอพินอยู่นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ด้านในนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ เดี๋ยวเราต้องไปยืนยัน กับ อ่า อีเมลนะคะ ที่มาทาง YouTube เอ่อ มาทาง Google ก็ยืนยันตัวตน ยืนยันที่อยู่อะไรเงี้ยเนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ทำช่องนะคะ อย่าเพิ่งท้อใจ คือมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่คือมันอาจจะดูยาก แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากแค่ เรา เอ่อ เหมือนกับ มีใจในการที่จะทำ แล้วก็ เอ่อ ทำไปเรื่อยๆ คีย์สำคัญนะคะ นอกจากคอนเทนต์แล้วเนี่ย มันอยู่ที่ความสม่ำเสมอและต่อเนื่องด้วย ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆทำสัปดาห์ละคลิป สองคลิปอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการต่อ เอ่อ เป็นความต่อเนื่องที่แบบว่ามันทำให้ เหมือนกับ ช่องเนี่ยมันไม่ดูเป็นช่องร้างอะไรอย่างเงี้ย คือทำด้วยใจรักแล้วก็ มันจะกลายเป็นเรื่องง่ายไปเองนะคะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ คือถ้าเราตราบใดก็ตาม ถ้าเรามีความรู้สึกที่อยากจะทำเพื่อคนอื่น หรือว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นประโยชน์ หรือว่าสิ่งที่เราทำมัน ให้คุณค่ากับ ให้ความรู้ให้กับเพื่อนๆที่เขากำลังเจอปัญหาหรือว่า กำลังแบบว่ามีปัญหาเดียวกับเรา อย่างเช่นในช่องของเรานะคะ เราจะบอกว่าจริงๆเราไม่ได้มีคนติดตามเยอะเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรา เรามีประสบการณ์อะไรที่เราคิดว่าดีแล้วก็เอามาแบ่งปันในช่องนะคะ คือมันไม่ได้มีความหวือหวาหรืออะไรเลย คือเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำได้แน่นอน แล้วก็มันไม่ใช่แบบว่าเรื่องเรื่องยากเกินไป เราเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาดูก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ทุกคนทำได้แน่นอนเลย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนอยากรู้อะไรอยากถามอะไรก็ แวะมาได้ วันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาแชร์กับทุกคนนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวก็ใช้เวลาประมาณ ทำต่อเนื่องนะคะ ใช้เวลาประมาณแค่หนึ่งปี แล้วก็ ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดเยอะ อย่าเพิ่งไปคิดว่าจะต้อง ทำอะไรที่แบบว่าเครียดอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคนชอบดูอะไรที่มันแบบสบายๆเบาๆเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ